นะครับ ง่ายไหมครับ ใช่ไหมครับ แค่นี้เราก็ นะรู้จักทุกคอร์ด major คอร์ด minor บนโลกใบนี้แหละ นะครับ ทีนี้มาดูกันครับสำหรับเพลงได้อย่างเสียอย่างเนี่ย คอร์ดที่ใช้ในเพลงนี้เนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด คอร์ดนะครับ ตามนี้นะครับที่ขึ้นอยู่บนจอนะครับ มีคอร์ดอะไร C A minor D minor G E minor F แล้วก็ D นะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ สำหรับเพลงนี้เนี่ย ผมจะไม่บอก นะครับว่าแต่ละคอร์ดเนี่ยกดยังไง ท่านต้องไปลองทำการบ้านดูเองนะครับ ตามคอร์ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ ลองไปหามาว่าแต่ละคอร์ดเนี่ยไม่ใช่หาดิลองไปเขียนมานะครับ ลองไปไล่สเกลดูนะครับ ว่าแต่ละคอร์ดเนี่ยมันจะต้องมีแต่ละคอร์ดในที่นี้เนี่ยมันประกอบด้วยตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วมาลุยกันนะครับ ทีนี้ครับดาวน์โหลด backing track ได้เลยครับที่นี่ผมทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่กำลังขึ้นอยู่บนจอนะครับ backing track และสำหรับโน้ตเพลงเนี่ยก็ดาวน์โหลดกันได้ที่นี่นะครับ ยังไม่ลืมใช่ไหมครับวิธีการอ่านโน้ตนะครับ ดาวน์โหลดกันได้ที่นี่เลยนะครับนะแล้วมาลองลุยกันนะครับลองมาฟัง intro ของเพลงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกท่านว่าไอ้เพลงนี้เนี่ยมันจะต้องขึ้นตอนไหนนะครับนะครับ ลองตั้งใจฟังดูนะครับ เพลงนี้เนี่ยจะเริ่มต้นนะครับด้วยการด้วยเสียง pitch string นะครับ หรือว่าเสียงดีดสายดีดสายพวก เครื่องสายนะครับอ่ะลองดู นะครับ เห็นไหมครับเสียง pitch string นะครับ pitch string หลังจากนั้นเนี่ย จะเข้าท่อนกีตาร์โซโล่นะกลองทรง กีตาร์โซโล่ นะครับ ขา ขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นท่อนนี้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราต้องเล่น ทีนี้เนี่ยอาจจะถามว่าเอ๊ะเล่นยังไงล่ะนะครับ เล่นเหมือนที่เราเคยเล่นเลยครับ ในครั้งก่อนหน้านี้นะครับ คือไปดูที่โน้ตนะครับ คอร์ดเราเห็นคอร์ดตรงไหนเนี่ย สมมติเราเห็นเนี่ยเห็นคอร์ด C ห้องแรกเนี่ยห้องเราคอร์ด A minor เนี่ยเราก็เล่นที่ตรงนั้น อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เหมือนเดิมครับตำแหน่งที่ใช้ในเล่นคอร์ดในการเล่นคอร์ดนะครับ เราเล่นในตำแหน่งที่เราคิดว่ามันฟังออกมาดูดีที่สุดเลยครับนะครับ ไม่จำเป็นต้อง fix ว่าเราจะต้องเล่นตรงนี้ ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเราเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเสียงมันก็จะไม่ใช่เองนะครับ อย่างเช่น ฟังรู้เรื่องไหมครับ ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ เราก็จะมาเล่นบริเวณนี้ อะไรอย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ ผมขอเล่าโครงสร้างเพลงนี้ให้คร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเพลงนี้จะเริ่มจาก intro นะครับ เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเสียง pitch string นะครับ เสียงดีดเครื่องสายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นกีตาร์โซโล่นะครับ และจะเข้าสู่ verse ที่หนึ่งครับ verse ที่หนึ่งเนี่ยจะเริ่มตรงคำว่าจากเคยรักอยู่นะครับ มาเลยปุ๊บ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 แล้วก็จะหลังจากนั้นจะเข้าท่อน pre chorus นะครับ ที่ร้องว่าก็มันเห็นอยู่นะครับ ลองไปฟังต้นฉบับเพลงนี้ดูนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าเข้าท่อน chorus นะครับ ที่บอกว่าได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าท่อน verse สองนะครับ verse สองก็ที่บอกว่าหากว่าเขาดี นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีพวกโซโล่เครื่องดนตรีอะไรเงี้ย แต่สำหรับในในในคลาสนี้เนี่ยเราก็จะตัด เข้าสู่ ท่อนก่อนจบเลยนะครับ ก็คือท่อนที่เราลองว่าได้อย่างก็ต้องเสียอย่างวนไปเรื่อยๆนะครับอ่ะผมพูดก็คงไม่เห็นภาพ เรามาฟังกันดูดีกว่านะครับ ลองมาเล่นตามดูนะครับ เราอาจจะดูผมเล่นสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด backing track แล้วก็ลองเล่นตามดูด้วยตัวเอง นะครับ นะครับลองเล่นตามดูครับไม่ยากเกินความพยายามแน่นอนครับ ครั้งเดียวเท่านั้นครับที่เราจะต้องใช้เวลากับความอดทนในการเล่นนะครับหลังจากที่เราเล่นเพลงนี้ได้เนี่ยหลังจากที่เราคุ้นเคยกับคอร์ด นะครับทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปอย่างอัตโนมัติแล้วครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องคิดถึงมันด้วยซ้ำนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เราอาจจะรู้สึกยากครับว่าเอ๊ะโอ้โหกว่าจะสร้างคอร์ดได้ต้องมานั่งไล่สเกลต้องมาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ต่อไปเชื่อผมนะครับเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราเกิดความชำนาญเนี่ย เรา เหมือนเราขับรถนะครับทีแรกเราก็ต้องมาเรียนว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะกดคลัตช์กดมาไปเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์เหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยแต่ต่อไปทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องคิดด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับอ่าน่าจะเริ่ม สนุกกันแล้วนะครับน่าจะเริ่มที่น่าจะเริ่มแบบเล่นเพลงที่เราอยากจะเล่นได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับสำหรับในคลาสต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเล่นคอร์ดการสร้างคอร์ดนะครับที่อาจจะซับซ้อนกว่านี้นะครับการเล่นมือซ้ายที่ไม่ใช่เพียงแค่ นะครับอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าการเล่นมือซ้ายที่หลากหลายขึ้นนะครับการใส่อะไรต่างๆนานาให้มัน พริ้วไหวนะครับในมือขวาหรือคือพูดง่ายๆคือการทำให้มัน เพราะขึ้นนะครับการทำให้ เพลงที่เราเล่นเนี่ยเพราะขึ้นถูกใจเรามากขึ้นถูกใจผู้ฟังมากขึ้นนะครับและเราเองก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมครับทำการบ้านนะครับตามที่ได้บอกไว้นะครับฝึกสเกลให้คล่องนะครับแล้วก็ฝึกเพลงได้อย่างเสียงนี้ให้คล่องนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ